เมื่อราศีตุลลุกขึ้นตัดสินใจเด็ดขาดประตูแห่งชะตาชีวิต กำลังจะเปิดกว้างเปลี่ยนทุกสิ่งที่เคยเป็น กลับกลายเป็นสิ่งที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อน ในจักรวาลของดวงดาวและพลังแห่งดินฟ้ามีช่วงเวลาเพียงไม่กี่ครั้งในชีวิตที่สรรพสิ่งจะประจบกันพอดีเพื่อเปิดทางให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้งถึงระดับวิญญาณและในตอนนี้เองสำหรับผู้ที่เกิดในราศีตุลคือหนึ่งในห้วงเวลานั้นเป็นจังหวะของการตื่นรู้และการกล้าลุกขึ้นเปลี่ยนอย่างแท้จริงไม่ใช่แค่เปลี่ยนทิศทางการงานเปลี่ยนเส้นทางความรักหรือเปลี่ยนบุคคลรอบกายหากแต่เป็นการเปลี่ยนจากภายในเปลี่ยนรากฐานความคิดเปลี่ยนวิธีมองโลกและเปลี่ยนมุมมองต่อคุณค่าของตัวเอง จากราศีที่ขึ้นชื่อว่าอ่อนโยนมีเหตุผลรักความสงบและแสวงหาสมดุลในทุกมิติชาวตุลจะเริ่มเข้าสู่ช่วงเวลาที่ต้องตัดใจอย่างแน่วแน่เลือกสิ่งที่ใช่และปล่อยวางสิ่งที่ทำให้ใจไม่เป็นอิสระอีกต่อไปไม่มีพื้นที่สำหรับความลังเลไม่มีที่ยืนให้กับสิ่งที่ฝืนใจอีกแล้วสิ่งเก่าที่หมดเวลาแล้วจะถูกปลดออกอย่างนุ่มนวลแต่ชัดเจนเปิดพื้นที่ใหม่ให้ พลังแห่งชีวิตได้ไหลเวียนเข้ามาอย่างเสรี นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของโชคชะตาหากแต่คือเรื่องของการตัดสินใจซึ่งมีพลังมากกว่าดาวทุกดวงรวมกันช่วงเวลานี้ชาวตุลจะไม่ใช่คนที่ยืนอยู่เบื้องหลังเพื่อประนีประนอมอีกต่อไปแต่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้ขีดเขียนเส้นทางชีวิตด้วยมือของตัวเองเลือกสิ่งที่ตอบหัวใจเลือกเส้นทางที่ให้ความหมายอย่างแท้จริงแม้จะต้องแลกมาด้วยความท้าทายความโดดเดี่ยวหรือการสูญเสียบางสิ่งไปแต่นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต เตรียมตัวให้พร้อมเพราะไม่ใช่ทุกวันในชีวิตที่จักรวาลจะส่งสัญญาณชัดเจนขนาดนี้ และไม่ใช่ทุกคนที่จะกล้าฟังเสียงในใจอย่างลึกซึ้งเท่ากับชาวตุลในเวลานี้ ในช่วงเวลานี้ผู้ที่เกิดในราศีตุลกำลังยืนอยู่บนจุดเปลี่ยนที่ทรงพลังที่สุดของชีวิตจุดที่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เพียงแค่อาจจะเปลี่ยนแต่กำลังจะเปลี่ยนอย่างแท้จริงและการเปลี่ยนนั้นไม่ได้เกิดจากโชคชะตาเพียงอย่างเดียว หากแต่เกิดจากการที่คุณเองลุกขึ้นมาทำสิ่งที่ราศีตุลไม่ค่อยทำบ่อยๆคือตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ปกติแล้วราศีตุลเป็นคนที่มองหลายมุมคิดให้รอบดุลให้ถี่ถ้วนเป็นผู้ที่มักให้ความสำคัญกับความสมดุลความสงบและความพอดีในชีวิตจึงมักลังเลเวลาที่ต้องเลือกทางใดทางหนึ่ง โดยเฉพาะหากเส้นทางนั้นจะมีผลกระทบต่อคนอื่นหรือทำให้สภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปแต่ในช่วงนี้เหมือนมีแรงดันบางอย่างที่ทำให้คุณต้องเดินออกจากจุดที่เคยยืนอยู่ไม่ว่าจะด้วยความเบื่อหน่ายความอึดอัดความไม่พอใจที่สะสมหรือเพราะคุณมองเห็นศักยภาพของตัวเองชัดขึ้นแล้วว่าสิ่งที่คุณมีนั้นคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่าเดิม การตัดสินใจของคุณในช่วงนี้ จะไม่ใช่เพียงแค่เปลี่ยนงานเปลี่ยนความสัมพันธ์หรือเปลี่ยนเส้นทางชีวิตแต่เป็นการตัดบางสิ่งออกไปจากชีวิตอย่างถาวรซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายและอาจทำให้คุณรู้สึกผิดหวังหรือรู้สึกสูญเสียในช่วงแรกๆแต่ก็ต้องเข้าใจว่าบางอย่างที่ไม่ใช่ ถึงพยายามแค่ไหนก็ไม่มีวันลงตัวการตัดใจจากมันจึงไม่ใช่การแพ้แต่เป็นการเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ที่เหมาะสมและส่งเสริมกับคุณมากกว่า ในเรื่องของงานหากคุณอยู่ในสถานการณ์ที่รู้สึกอึดอัดไม่มีความสุขงานไม่ตอบโจทย์หัวใจความสามารถไม่ถูกมองเห็นหรือถูกรั้งไว้ด้วยระบบที่ไม่เป็นธรรมคุณจะมีพลังบางอย่างจากภายในที่บอกว่าพอแล้วและนั่นไม่ใช่แค่เสียงเล็กๆในใจอีกต่อไปแต่มันจะกลายเป็นเสียงที่นำคุณไปสู่การเลือกทางใหม่มีโอกาสที่คุณจะตัดสินใจลาออกย้ายงานหรือเริ่มต้นบางอย่างของตัวเองเช่นเปิดธุรกิจเขียนหนังสือรับงานอิสระหรือกระโจนเข้าสู่สายงานใหม่ที่ดูห่างไกลจากเดิมแต่เหมาะกับตัวตนคุณอย่างน่าประหลาด การเปลี่ยนงานในจังหวะนี้ไม่ใช่เพราะหนีแต่เป็นเพราะคุณพร้อมแล้วที่จะเจอที่ของตัวเอง ในเรื่องของคนความสัมพันธ์ต่างๆที่เคยเกรงใจเก็บไว้ทั้งที่รู้ว่ามันไม่เหมาะไม่ยุติธรรมหรือเป็นเพียงการยื้อเพราะความกลัวจะอยู่คนเดียวช่วงนี้คุณจะมีแรงกล้าพอที่จะพูดว่าพอไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับคนรักเพื่อนร่วมงานคนในครอบครัวหรือแม้กระทั่งมิตรภาพบางอย่างที่มีแต่การให้โดยที่คุณไม่ได้รับอะไรกลับมาเลย การตัดคนออกจากชีวิตไม่ใช่เรื่องใจร้ายแต่มันคือการรักตัวเองในระดับที่ลึกพอ จะรู้ว่าใครสมควรอยู่และใครไม่ควรมีอิทธิพลกับชีวิตคุณอีกต่อไปความชัดเจนในจิตใจของคุณจะทำให้คุณรู้ว่าต่อให้รัก ต่อให้ผูกพันต่อให้เคยมีความทรงจำดีแค่ไหนถ้ามันทำให้คุณเจ็บซ้ำๆก็ต้องเดินออกมาแล้วเลือกคนใหม่ๆที่พร้อมเติมเต็มไม่ใช่ทำให้พร่อง ทุกๆมิติในชีวิตของคุณกำลังเปลี่ยนเพราะคุณกำลังเปลี่ยนเมื่อการตัดสินใจเกิดขึ้นอย่างเด็ดขาดไม่ลังเลไม่ย้อนกลับไปคิดว่าควรไหมไม่ย้ำว่าแล้วจะผิดไหมชีวิตคุณจะเปิดทางให้สิ่งใหม่ๆเข้ามาแทนที่และที่สำคัญสิ่งเหล่านั้นจะใช่มากกว่าเดิมหลายเท่าเหมือนชีวิตจะตอบสนองคุณกลับด้วยโอกาสที่พุ่งเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวคนใหม่ๆที่เข้ามาแบบที่คุณไม่คิดว่าจะคลิกงานใหม่ๆที่เข้ามาพร้อมรายได้ที่มากขึ้นและอิสระในใจความสงบที่จะเริ่มกลับมาท่ามกลางความวุ่นวายที่คุณเพิ่งก้าวออกมา ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนอย่างลึกซึ้งมากกว่าแค่เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมมันคือการเปลี่ยนวิธีมองชีวิตเปลี่ยนการยืนบนโลกจากที่เคยยืนเพื่อตอบสนองความต้องการของคนอื่นกลายเป็นการยืนเพื่อฟังเสียงหัวใจตัวเองถ้าแต่ก่อนคุณให้คนอื่นเลือกให้แต่ตอนนี้คุณจะเลือกด้วยมือของตัวเอง เพราะคุณเริ่มเข้าใจว่าไม่มีใครรู้จักชีวิตของคุณได้ดีเท่าตัวคุณอีกแล้ว จุดที่น่าสนใจคือคุณจะไม่หวั่นไหวกับคำพูดของคนอื่นอีกต่อไปต่อให้มีคนไม่เห็นด้วยกับการเปลี่ยนของคุณต่อให้มีคนสงสัยต่อให้มีเสียงกระซิบว่าดีแล้วเหรอเสียดายไหมคุณจะนิ่งและมั่นใจไม่ใช่เพราะคุณหยิ่งหรือดื้อแต่เพราะคุณได้ผ่านการไตร่ตรองล้มลุกและรู้แล้วว่าถ้าจะต้องกลับไปอยู่ที่เดิมคุณจะต้องแลกมาด้วยอะไรและคุณไม่พร้อมจะจ่ายสิ่งเหล่านั้นอีก แม้จะมีความกลัวแทรกเข้ามาเป็นระยะความกลัวที่จะผิดพลาดกลัวว่าเดินออกมาแล้วจะไม่มีอะไรดีรออยู่คุณก็ยังเดินเพราะใจคุณเริ่มแข็งแกร่ง และมีศูนย์กลางของตัวเองมากขึ้นคุณเริ่มเข้าใจว่าแม้จะไม่มีใครอยู่ข้างๆแต่ถ้าคุณยืนหยัดด้วยขาตัวเองได้มันก็คุ้มมากกว่าเดินไปข้างหน้าแล้วพึ่งพิงใครแบบไม่มีหลักของตัวเองเลย ช่วงเวลานี้คือช่วงที่คุณกำลังขึ้นจากพื้นยืนขึ้นจากความไม่แน่ใจกล้าที่จะเป็นผู้ตัดสินใจอย่างแท้จริง และเพราะคุณเด็ดขาดจึงเกิดช่องว่างให้จักรวาลส่งสิ่งที่ใช่มาหาคุณทันทีมันอาจไม่ได้รวดเร็วแบบข้ามคืนแต่มันจะเริ่มชัดตั้งแต่วันแรกที่คุณยืนยันกับตัวเองว่า ฉันจะไม่กลับไปเหมือนเดิมอีกแล้ว และเมื่อคุณตัดสินใจได้เด็ดขาดชีวิตคุณจะเปลี่ยนไม่ใช่แค่ในแง่เหตุการณ์ภายนอกแต่ลึกไปถึงโครงสร้างภายในของคุณคนใหม่ความรู้สึกใหม่ความเข้าใจใหม่ในตัวตนคุณจะเกิดขึ้นและมันจะทำให้คุณกลายเป็นคนที่แข็งแรงที่สุดอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ในท้ายที่สุดคุณจะมองย้อนกลับมาณจุดนี้แล้วรู้สึกภาคภูมิใจว่าการตัดสินใจในครั้งนั้นเปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาล และมันไม่ใช่โชคแต่เป็นคุณต่างหากที่เลือกแล้วว่าจะไม่ยอมเป็นคนเดิมอีกต่อไป เดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2568 สำหรับผู้ที่เกิดในราศีตุลจะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงความท้าทายและโอกาสให้เติบโตอย่างแสนพิเศษตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงปลายเดือนชีวิตคุณจะมีพลวัตที่หลากหลายไม่ซ้ำกันทั้งในด้านการงานความรักการเงินสุขภาพและการพัฒนาตัวเอง คุณจะเริ่มต้นเดือนด้วยพลังที่สดใสเบ่งบานตั้งแต่สัปดาห์แรกการทำงานเป็นไปอย่างราบรื่นหรือแม้มีอุปสรรคก็สามารถคลี่คลายได้อย่างคล่องแคล่วสถานการณ์รอบตัวอาจมีความวุ่นวายแต่คุณมีสติมีวิธีจัดการไม่ยอมให้ความเครียดท่วมจิตใจจึงทำงานเสร็จได้ตรงตามเป้าหมายบางคนอาจได้รับข่าวดีเรื่องความเจริญก้าวหน้าในสายอาชีพได้รับโปรเจกต์ใหม่ได้รับเชิญให้ไปพูดไปบรรยายหรือได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้น ซึ่งจะเป็นการยกระดับสถานภาพในสายงานหากคุณเป็นเจ้าของธุรกิจเดือนนี้ อาจมีโอกาสขยายงานเพิ่มพันธมิตร หรือได้ข้อเสนอพิเศษจากลูกค้าใหม่ ด้านการเงินดูสดใสคุณเริ่มเดือนโดยรู้แผนการใช้เงินมีเป้าหมายวินัยไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอย่างไร้ทิศทางรายรับเข้ามาเป็นระยะไม่ว่าจะจากรายได้ประจำโบนัสเงินพิเศษหรือจัดการหาวิธีลงทุนใหม่ที่ชาญฉลาดการตัดสินใจด้านการลงทุนในเดือนนี้อาจมีโอกาสเห็นผลตอบแทนที่สำคัญคือคุณระมัดระวังไม่เสี่ยงเกินไปการวางแผนระยะสั้นและระยะยาวดู ลึกซึ้งมีความรับผิดชอบกับทรัพย์สินของตนเอง ในเรื่องความรักและความสัมพันธ์เป็นเดือนที่น่าจดจำคุณมีเสน่ห์สุขุมเยือกเย็นแต่ก็อบอุ่นในเวลาเดียวกันคนโสดอาจได้พบคนถูกใจจากการเดินทางงานสังคมหรือผ่านทางคนรู้จักคนที่เริ่มต้นคุยกันใหม่ๆมีโอกาสพัฒนาเป็นความรักที่จริงจังและมั่นคงมีความเข้าใจกันลึกซึ้งคู่รักที่คบกันมานานเดือนนี้อาจมีช่วงเวลาโรแมนติกได้แชร์ความรู้สึกอย่างเปิดใจหรือสามารถเคลียร์ใจเรื่องที่คาใจให้เข้าใจกันมากขึ้นเรื่องเล็กๆน้อยๆอาจถูกตกแต่งกลายเป็นเรื่องใหญ่ไปโดยไม่จำเป็นถ้ารู้จักควบคุมอารมณ์ด้วยความใจเย็น ความรักก็จะกลมเกลียวและอบอุ่นมากยิ่งขึ้น สุขภาพโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ดีถึงแม้จะแข็งแรงก็อย่าประมาทการป้องกันย่อมดีกว่าแก้ไข อย่าละเลยเรื่องการพักผ่อนดื่มน้ำให้เพียงพอและรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ระหว่างเดือนอาจมีการเดินทางหรือพบปะผู้คนมากหากใครมีโรคประจำตัวควรเตรียมพร้อมยาปรึกษาหมอล่วงหน้าบางคนอาจอยากเปลี่ยนกิจวัตรหันมาออกกำลังกายหรือฝึกควบคุมร่างกายเช่นโยคะไทชิเพื่อรักษาความสมดุลของจิตใจและร่างกายให้สดชื่น กระปรี้กระเปร่า ด้านการใช้ชีวิตประจำวันให้หันมาเอาใจใส่เรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นการจัดบ้านจัดโต๊ะทำงานหรือการจัดระบบการเงินส่วนตัวสิ่งเหล่านี้ อาจเป็นเรื่องเล็กที่ดูไม่ส่งผลมากนักแต่กลับช่วยให้คุณรู้สึกควบคุมชีวิตได้ดีขึ้นโดยเฉพาะในวันที่อารมณ์แปรปรวนอีกทั้งยังมีผลทางอ้อมต่อการรับรู้ถึงความสำเร็จความสุขเล็กๆในชีวิตประจำวัน บางคนมีอารมณ์ศิลปินอยากทำอะไรสร้างสรรค์เช่นเขียนบทความวาดภาพร้องเพลงหรือคิดโปรเจกต์ใหม่ๆเดือนนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตหากคุณเริ่มต้นลงมือเล็กๆที่พอทำได้เรื่องอื่นๆจะลื่นไหลตามมา บริบทของการเดินทางการขยับขยายออกนอกบ้านเป็นไปด้วยดีหรือได้ไปเรียนต่อหรือฝึกงานระยะสั้นในต่างประเทศต่างจังหวัดได้เจอเพื่อนใหม่ได้สร้างเครือข่ายสร้างมิตรภาพซึ่งอาจส่งผลถึงช่องทางความเจริญก้าวหน้าในอนาคต ในช่วงครึ่งเดือนหลังอาจเผชิญกับงานที่เข้ามาเพิ่มมีภาระรับผิดชอบมากขึ้นหรือสถานการณ์ต้องใช้การจัดลำดับความสำคัญบางทีความขัดแย้งเล็กๆอาจเกิดขึ้นแต่หากคุณมีการวางแผนที่ดีมีระบบสื่อสารที่เข้าใจไม่อคติ และพร้อมเปิดใจฟังจะผ่านพ้นได้ด้วยดีแม้ใครบางคนอาจพยายามทดสอบความสามารถหรือเอาความผิดมาใส่ร้ายแต่เดือนนี้คุณจะมีไหวพริบมีการพิสูจน์ตัวเองด้วยงานผลลัพธ์หรือความคิดริเริ่มสิ่งเหล่านี้ จะช่วยให้คุณได้รับความเชื่อถือและความยกย่องในหมู่คนรอบข้าง ส่วนเรื่องการเงินในช่วงปลายเดือนถ้ามีแพลนวางแผนเดินทางหรือซื้อของใหญ่เดือนนี้ทำได้สบายใจผลตอบรับจะดีการเจรจาต่อรองเดือนหน้ามีโอกาสลดกระหน่ำหรือได้รับ free item จากโปรโมชั่นหรือใช้ประโยชน์จากความรู้ที่เรียนรู้ก่อนหน้าทำให้ได้ผลตอบแทนคุ้มค่า ความรักและครอบครัวสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์จะพัฒนาลึกขึ้นหมายถึงคุณอาจได้วางแผนอนาคตร่วมกันเช่นวางแผนเรื่องเงินเรื่องบ้านเรื่องงานหรือแม้แต่การมีลูกหรือหากยังไม่ถึงขั้นนั้นก็จะเป็นช่วงที่รู้สึกเติมเต็มความอบอุ่นและรู้สึกว่ามีเพื่อนร่วมทางที่พร้อมเคียงข้างเวลาปัญหาเข้ามาก็จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคอยเป็นที่ปรึกษาเตือนสติ และช่วยกันหาทางออกส่วนคนโสดที่มีประวัติความรักซับซ้อนเดือนนี้ อาจเจอคนจริงใจน่าไว้ใจมีความเป็นผู้ใหญ่มีศักดิ์ศรีแต่ก็กล้าเปิดเผยความรู้สึกได้แชร์มุมอ่อนแอ และยินดีรับฟังมุมอ่อนแอในตัวคุณบ้างเช่นกัน มองภาพรวมแล้วกรกฎาคม 2568 นี้เป็นเดือนที่เหมาะเจาะอย่างยิ่งสำหรับราศีตุลที่จะใช้พลังภายในจัดการชีวิตสร้างผลงานพิสูจน์ความสามารถและพัฒนาความสัมพันธ์ในทุกด้านแม้ว่าจะพบอุปสรรคเล็กน้อยก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่แค่เตรียมใจไว้ทั้งจิตใจร่างกายและวิธีคิดเมื่อผ่านเดือนนี้ไปคุณจะรู้สึกเข้มแข็งขึ้นมองเห็นทางเดินในอนาคตได้ชัดเจน และมีพลังพร้อมก้าวไปข้างหน้าด้วยใจที่มั่นคง ท้ายที่สุดอย่าลืมให้เวลากับตัวคุณเองบ้างแวะพักเติมพลังทำสิ่งที่คุณรักเช่นอ่านหนังสือเดินชมธรรมชาติดูหนังฟังเพลงใช้เวลากับคนหัวใจดี เพื่อชาร์จพลังเชิงบวกจิตใจจะสดชื่นสงบ และพร้อมรับความท้าทายใหม่ๆในเดือนถัดไป ขอให้เดือนกรกฎาคม 2568 เป็นเดือนแห่งความสำเร็จความสุข และการเติบโตที่แท้จริงสำหรับคุณผู้เกิดราศีตุลครับ สำหรับชาวราศีตุลซึ่งมีธาตุประจำคือธาตุลมปกครองโดยดาวศุกร์ดาวแห่งศิลปะความงามความรักและความยุติธรรม พื้นฐานของชาวราศีนี้คือความอ่อนโยนมีเหตุผลรักความสงบรักความสมดุล แต่ในความละเมียดละไมเหล่านี้ชาวตุลก็มักต้องเผชิญกับความเปราะบางของใจ และอาจตกอยู่ในวงจรที่ทำให้ตัวเองเจ็บปวด โดยไม่รู้ตัวการเยียวยา และการดูแลตนเองของชาวตุลจึงต้องลึกซึ้งและมีหลายสิ่งที่ควรระมัดระวังควบคู่กับสิ่งที่ควรเคารพบูชา เพื่อให้ชีวิตมั่นคงและมีพลังดีอยู่เสมอ สิ่งแรกที่ชาวราศีตุลต้องระมัดระวังคือการลังเลและการยึดติดกับความกลัวว่าตัวเองจะตัดสินใจผิดราศีนี้มักคิดลึกคิดละเอียดอยากให้ทุกอย่างออกมาดีสำหรับทุกฝ่าย จึงไม่กล้าตัดสินใจเด็ดขาดในเรื่องสำคัญเช่นความสัมพันธ์การงานหรือแม้แต่การแสดงออกถึงตัวตนที่แท้จริงความลังเลในใจจะกลายเป็นดาบสองคมที่บั่นทอนพลังชีวิตทำให้ชีวิตนิ่งเกินไปไม่สามารถเคลื่อนไปข้างหน้าได้และส่งผลให้พลาดโอกาสดีๆที่เข้ามา ดังนั้นสิ่งที่ต้องฝึกคือการเชื่อมั่นในสัญชาตญาณตัวเองเพราะแม้ชาวตุลจะรักเหตุผล แต่หลายครั้งสัญชาตญาณของคุณนั้นแม่นยำเพียงแค่คุณไม่กล้าฟังมัน ถัดมาคือความโน้มเอียงในการพึ่งพาความสัมพันธ์มากเกินไปชาวราศีตุลเป็นราศีที่เชื่อในพลังของความรักการประนีประนอม และการอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนหลายครั้งคุณอาจยอมเสียสละบางอย่างเพื่อรักษาความสัมพันธ์เอาไว้แม้สิ่งนั้นจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดหรือลดคุณค่าตัวเองเมื่อคุณเอาความสัมพันธ์มาก่อนความรู้สึกตัวเองนานเกินไปมันจะกลายเป็นกับดักที่กัดกินจิตวิญญาณคุณอย่างช้าๆการระมัดระวังในข้อนี้คือการกล้าเลือกตัวเอง และเข้าใจว่าความรักที่แท้จริงไม่ใช่การยอมทุกอย่างเพื่อใครบางคน แต่คือการที่ต่างฝ่ายเติบโตไปด้วยกันโดยไม่ลดทอนตัวตนใคร อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังคือการใส่ใจความคิดเห็นของคนอื่นมากเกินไปจนหลงลืมเสียงภายในเพราะความรักความสงบทำให้ชาวตุลไม่อยากมีปัญหาไม่อยากขัดใจใครคุณ จึงกลายเป็นคนที่ไม่แสดงความคิดจริงๆของตนเองหรือเปลี่ยนตัวเอง เพื่อให้คนอื่นสบายใจมากเกินไปความรู้สึกนี้เมื่อสะสมจะทำให้คุณรู้สึกไร้ตัวตนและอาจนำไปสู่ภาวะหมดไฟหรือ รู้สึกว่าฉันกำลังอยู่เพื่อใครกันแน่ ดังนั้นควรระวังและค่อยๆฝึกความกล้าหาญในการแสดงออก และการยอมรับว่าความขัดแย้งในบางครั้งเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ในแง่ของพลังงานและจิตวิญญาณชาวตุลควรระวังความไม่มั่นคงในอารมณ์ โดยเฉพาะในเวลาที่ถูกกดดัน หรือต้องเลือกระหว่างสิ่งที่ขัดกันเช่นหน้าที่กับความรักเหตุผลกับหัวใจ หรือความคาดหวังของสังคมกับความฝันของตัวเอง หากไม่รู้จักฟังตัวเองอย่างแท้จริงคุณจะรู้สึกว่าโลกนี้ไม่แฟร์ทั้งที่จริงแล้วคุณต่างหากที่ยังไม่ได้จัดสมดุลภายในตัวเองให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นจึงควรใช้เวลาเงียบๆกับตัวเองเป็นระยะตั้งคำถามว่าอะไรที่ฉันต้องการจริงๆอะไรที่ฉันกำลังฝืนอยู่และฉันกลัวอะไรอยู่กันแน่ คำตอบเหล่านี้จะเป็นกุญแจสู่การเยียวยาอารมณ์ระยะยาว ในด้านของพลังงานการบูชาและเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถือเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจที่ดีสำหรับชาวตุลโดยเฉพาะเมื่อคุณรู้สึกสับสนหรือขาดแรงใจสิ่งที่เหมาะกับพลังประจำราศีตุลคือพระแม่ลักษมีซึ่งเป็นเทพีแห่งความรักความมั่งคั่งความงดงามและความอ่อนโยนตรงกับพลังของดาวศุกร์ที่ปกครองราศีนี้การบูชาพระแม่ลักษมีหรือการวางรูปของพระแม่ในบ้านจุด ธูปหอมดอกกุหลาบดอกมะลิและอธิษฐานในวันที่ศุกร์จะช่วยปรับพลังแห่งความอ่อนโยน และเมตตาให้เข้ากับจิตวิญญาณของคุณได้ดี อีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เหมาะกับราศีตุลคือพระพุทธรูปปางประทานพรหรือปางห้ามญาติซึ่งเป็นปางที่แสดงถึงความสุขุมเยือกเย็นการไกล่เกลี่ยความสงบและความสมดุลทั้งหมดล้วนเป็นคุณสมบัติหลักของชาวตุลการตั้งพระพุทธรูปไว้ในทิศตะวันตกหรือมุมที่สงบในบ้านจะเป็นการปรับสมดุลพลังชีวิตให้มั่นคงยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในเวลาที่ใจไม่นิ่งหรือรู้สึกหวั่นไหวในเส้นทางชีวิต อีกสิ่งหนึ่งที่ควรให้ความเคารพคือเสียงของหัวใจตัวเอง นี่ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอกแต่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในที่แท้จริงของชาวตุลหัวใจคุณเต็มไปด้วยความงดงามและเมตตาแต่คุณมักปล่อยให้เสียงจากภายนอกมากลบเสียงนั้นอย่าลืมว่าสัญชาตญาณของคุณคืออาวุธอย่ากลัวที่จะเชื่อในมันอย่าละเลยเวลาอยู่กับตัวเอง และอย่าหลงลืมว่าความรักที่มั่นคงที่สุดในชีวิตต้องเริ่มจากการรักตัวเองก่อนเสมอ สุดท้ายแล้วสิ่งที่ต้องระวังที่สุดในชีวิตของชาวราศีตุลไม่ใช่โลกภายนอกไม่ใช่ศัตรูหรือโชคร้ายแต่คือการสูญเสียความเชื่อในคุณค่าของตนเองเมื่อคุณเชื่อว่าคุณคู่ควรกับความรักคู่ควรกับความสำเร็จคู่ควรกับการมีความสุขในแบบของตัวเองทุกสิ่งจะค่อยๆเข้าที่พลังงานชีวิตจะหมุนวนกลับมาอย่างสมดุลเหมือนเครื่องชั่งที่เริ่มกลับมานิ่งอีกครั้งไม่เอ็นเอียงไม่หวั่นไหว และพร้อมจะรองรับทุกสิ่งที่ชีวิตมอบมาให้ด้วยใจที่สงบและมั่นคงที่สุด ขอขอบคุณทุกๆท่านที่รับฟังจนจบขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง และโชคดีตลอดไปหากท่านชื่นชอบวิดีโอนี้ได้โปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ